วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ครับ ชุดสืบสวนสอบสวนคดีเว็บพนันออนไลน์ ร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีเพื่อรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมครับ หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ชุดสอบสวนเนี่ยได้ไปสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม เช่น ดาราสาวดิวอริสรา รวมทั้งการสืบสวนหาหลักฐานที่เกี่ยวข้องเอ่อเพิ่มเติมนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือสอทก็เปิดเผยครับว่า ขณะนี้เนี่ยยังไม่มีการขอศาลออกหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับกับคดีเพิ่มเติม นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานว่านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับประธานชมรม ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้นำหลักฐานเข้ายื่นต่อตำรวจ สอท เพื่อตรวจสอบและก็ดำเนินคดีสามีนักแสดงอักษรย่อหอหีบและอดีตนักแสดงช่องน้อยสีและดีเจที่พบว่าเกี่ยวข้องกับการทำเว็บพนันออนไลน์ มาให้นายอัจฉริยะ นะกล่าวว่าหลังจากได้หลักฐานชิ้นนี้แล้ว คาดว่าตำรวจ สอท จะดำเนินการตรวจค้นเป้าหมายเร็วๆนี้นะโดยหลักฐานของกลุ่มที่นำมาให้ตำรวจตรวจสอบครั้งนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเว็บมาเก๊าแปดแปดแปดแต่อย่างใดครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ